สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้นะมาทำคลิปอวดอีกแล้วจ้ะเออก็จะเป็นของที่ได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ของที่ไปได้ซื้อมาวันนี้นะ พอดีว่านะเอาเสื้อไปเปลี่ยนแล้วก็เลยไปได้ซื้อมาเพิ่มอีก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่านะได้อะไรมาบ้างจ้ะอย่างแรกที่ไปได้มาจากร้านซาร่านะ ก็คือกระเป๋า อันนี้นะเริ่มใช้แล้วแหละ เออมันราคานี่เป็นไซส์ M นะ ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า Swedish crown เหลือที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จ้ะ อันนี้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวนะสะพายให้ดูนะ นะว่ามันราคาถูกดีแล้วก็มันค่อนข้างจะพอดี สายค่อนข้างจะพอดี จะสะพายข้างแบบนี้ก็ได้นะ เออใช่ หรือจะสะพายแบบไขว้แบบนี้ก็ทำให้สายไม่ตกมาอยู่ข้างๆนะ ก็ประมาณนี้ น่าชอบเพราะว่ามันพอดี พอดีกับตัวพอดีนะจ๊ะ ส่วนด้านในก็ ด้านในเป็นแบบนี้ เป็นโล่งๆนะ เดี๋ยวไว้นะค่อยมาทำเป็นคลิปเปิดกระเป๋าแล้วกัน แล้วก็ไปได้มาจาก ยังเป็นที่ร้านซาร่าอยู่นะ ก็ไปได้ต่างหูมา แบบนี้จ้ะ ยาว อันนี้ราคาเต็ม ร้อยสามสิบเก้า Swedish crown เหลืออยู่ที่ป้ายแดง เจ็ดสิบเก้า Swedish crown จ้ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะใส่ให้ดูนะ มาลองกัน ต่างหูนะก็เป็นประมาณนี้จ้ะ โอเคไหมนะว่ามันสวยดี น่ารักดี แต่คงจะต้องแบบใส่เสื้อที่มันเปิดไหล่อะไรประมาณนี้ เพราะจะได้เห็นต่างหูเนาะ แล้วก็ไปได้เสื้อมาจากร้านซาร่าอยู่ อันนี้เป็นไซส์ L ราคาลดแล้วเหลือ ห้าสิบเก้า Swedish crown ราคาเต็มเท่าไหร่นั้นนันนี้นะไม่รู้นะ ก็จะเป็นเสื้อยืด สีแดงธรรมดา เอวน่าจะกึ่งกึ่งเอวลอยมั้ง แล้วก็จะมีแขนมาเพิ่มเปิดหัวไหล่นะจ๊ะ แล้วก็อย่างที่น้าบอกว่าน้าอยากไปได้กางเกงสีขาววันก่อนซื้อสีดำมาใช่ไหม แล้วก็ได้สีขาวมา ขาใหญ่ๆเหมือนเดิม แต่ว่า อันนี้นะไปได้มาเป็นไซส์ M ไม่ลดราคา เพราะว่ามันยังเป็นผ้าออกมาใหม่อยู่อะไรประมาณ ร้อยสี่สิบเก้า Swedish Crown ราคาเท่ากับสีดำเลย พอดีว่าไซส์เอ่อไซส์ S เขาหมด แล้วเขาก็จะมีไซส์ M กับไซส์ L อย่างที่บอกไซส์ M น่ะนะใส่ได้อยู่ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำหนักลดน่ะ นะค่อยไปเอา L เข้าเอา อืม ยาสระผมกับ ครีมนวดผมมาของยี่ห้อ Great Hair นะ อันนี้เป็นยาสระผม อันนี้เป็นครีมนวดผม คือน้าเริ่มใช้แล้ว คู่คู่แรกที่น้าซื้อมาน่ะ เอ่อ มาราคาขวดละเจ็ดสิบ แต่น่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบเก้า Swedish Crown นี่แหละ แล้วก็เลยพอดีว่าไปซื้อกับข้าวอีกร้านหนึ่ง แล้วเขาลดราคาว่าคู่ละ เก้าสิบเก้า นะเลยได้ไปซื้อมาอีกคู่หนึ่ง ถามว่าใช้ดีไหมก็ดีอยู่นะ เลี้ยนนะ อันนี้ไปซื้อมาวันนี้เลย แล้วก็ได้รองเท้ามา เป็นบาเลริน่า มันราคาเต็ม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Swedish Crown ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จ่ายไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ Swedish Crown พอดีว่าบาเลริน่าของน้านะเอาทิ้งไว้ที่เมืองไทยแล้ว แล้วก็เลยไม่มี ไม่มีใส่ที่นี่แล้ว และนี้มันดู มันดูเหมือนจะใส่สบายนะ ก็ประมาณนี้ ก็น่ารักดีนะ ชอบตรงโบนี่แหละ อ่ะ มันก็งอๆนะ อันนี้ไซส์ สามสิบเจ็ดจ้ะ ก็ไปได้มา แล้วเขาก็มีซองใส่รองเท้ามาให้ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่พับได้ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะพกไป ก็ประมาณนี้ ใส่ซองไป พกไปนู่นนี่ไหนๆอะไรอะไรก็ว่ากันไป ถ้าเวลาเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากเอารองเท้าไปหลายๆคู่ ก็นี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ ที่พกไปง่ายไม่เปลืองพื้นที่นะจ๊ะ ของยี่ห้อ ทามาริสนะ เนี่ยน้าก็ไม่รู้จักหรอกยี่ห้อนี้เห็นมันลดราคา ก็ซื้อ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ราคาราคาแพงมากมาย แล้วน้าก็ไปได้ ยังเป็นที่โอเลี้ยนอยู่นะ ดูบิลก่อน อยู่ที่ว่าน้าจะมองเห็นไหม น้าไปได้ น้ำยาล้างเล็บมาจ้ะ ของ Depend นะ อันนี้ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี ไม่มีอะไร ไม่มี อันนี้ราคา ห้าสิบเก้า Swedish crown จ้ะ ขวดใหญ่อยู่นะ เห็นไหม อ่ะ แล้วนะก็ไปได้ น้ำยาทาเล็บ น้ำยาเคลือบเล็บอะไรมานะ อันนี้ขวดละ เอ่อ สามสิบเก้า อ่ะ อันนี้ขวดละ สามสิบเก้า อันนี้เป็น ไม่เห็น อันนี้เป็น base coat นะ ก็ของ Depend Seven Days อันนี้ สามสิบเก้า อันนี้ ก็ สามสิบเก้า ของ Depend เหมือนกัน รุ่น Seven Days นะ ขวดเล็กๆ น่ารักเชียว อันนี้เป็นสีออก ครีมครีมนะ แล้วก็อันนี้เป็นของ เอ่อ มาวาร่า ถ้าน้าจำไม่ผิด แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าออก ออกชื่อ ผลิตภัณฑ์ผิดนะ จะเขียนไว้ข้างหน้า ไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นสี Velvet อันนี้ก็ขวดละ สามสิบเก้า จ้ะ ขวดเล็กๆนะ น้าใช้ไม่ทันหรอกนะ ถ้าซื้อขวดใหญ่อะ อีกอย่างหนึ่ง แต่ขวดใหญ่มันจะราคาแพงอะ ที่เป็นของ เอสซี่ หรือโน่นนี่นั่นอะ ขวดละเป็นร้อยกว่าโครนน่ะ ร้อยสวีดิ ร้อยกว่า Swedish crown มันก็แพงจนเกินไป ส่วนอันนี้เป็น top coat จ้ะ top coat ของ Depend อันนี้ สี่สิบเก้า นะพูดผิด อันนี้อ่ะ ห้าสิบเก้า ของมาล่านี่ ห้าสิบเก้า ของ Depend อ่ะ สี่สิบเก้า กับ สามสิบเก้า แล้วแต่ว่าอะไรนะ แล้วนะก็ไปได้ ลิปสติกของ เอ็กซ์ มา อันนี้เดี๋ยวนะเขียนชื่อให้ข้างล่างนะ เป็นสีน้ำตาล ราคา เก้าสิบเก้า Swedish crown จ้ะ NYX Lingerie อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเรามาลองกัน สี่ศูนย์ห้า แกะก็ไม่ออก เอาผมมาปิดแก้มไว้ก่อน <laughs> แก้มใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวน้าทาทับสีที่น้าทากลางวันนี้เลยนะ คงไม่เป็นไร อ่ะ ก็เป็นสีน้ำตาลประมาณนี้นะ แต่นาคิดว่าถ้าเกิดว่าทาแต่แต่สีของมัน โดยที่ไม่ทาทับน่าจะเป็นสีน้ำตาลมากกว่านี้นะ ก็ก็สวยดีจ้ะ อ่ะ เก้าสิบเก้า นะอันนั้น เข้าไปได้ของร้าน Gina Tricot มา ช่วงนี้ที่ในเมืองเขาลดราคา ลดเกือบทุกร้านเลย เอช แอนด์ เอ็ม Gina Tricot เอ่อ Lindex นู่นนี่นั่น เอ่อ Zara ก็ด้วยเหมือนกัน นะก็ไปได้เสื้อแบบนี้มานะ เป็นคล้ายๆ สเวตเตอร์ ที่เป็นแขน แขนสั้น ปิดช่วงต้นแขนพอดี อันนี้ได้ได้มาออกสีจะเป็นแบบสีม่วงๆอ่อนๆน่ะ อันนี้ได้มาเป็นไซส์ S จ้ะ ก็เป็นเอวจ้ำนะ ประมาณนี้ แล้วก็ได้มาสองตัวนี้ลดแล้วเหลือตัวละ เอ่อ สี่สิบเก้า สวีดิชคราวจ้ะ จากราคาเต็มอ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลดไปแล้วครั้งหนึ่งเหลือเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ลดสูงสุดตอนนี้เลย เหลือตัวละ สี่สิบเก้า นะ ก็ได้มาเป็นสีม่วงๆตัวหนึ่ง แล้วก็เหมือนกันเลยแต่เป็นสีส้ม อันนี้ก็ตัวละ สี่สิบเก้า สวีดิชคราวเหมือนกัน อืม อืม พอดีว่าแว่นนะเสียตอนไป แว่นกันแดดนะพังที่เมืองไทย ตอนไปเมืองไทยเมื่อกี้เนี้ย นะก็ได้เอาไปซ่อม ไม่รู้ใครจะจำได้ไหม พอดีว่า อันเนี้ยใครจะจำได้มั่ง ตอนไปเมืองไทยอ่ะน็อตตรงนี้ของมันหายไปทำให้ตัวกรอบกับตัว ตัวเลนส์หลุดออก ก็ไปซ่อมมาแล้ว ก็ประมาณนี้ น่าชอบนะ ราคาถูก แล้วก็คิดว่าใส่แล้วเหมาะ โดยไม่ต้องไปคอยระวังอะไรมันมากมาย ก็เลยได้ว่าเอาไปซ่อม เพราะตอนที่ซื้อก็แค่ราคา เก้าสิบเก้า สวีดิชคราวเอง ไปเสียค่าซ่อมอีก ยี่สิบ สวีดิชคราว น็อตตัวกระต้อยเดียวนั่นแหละ เออ แล้วก็น้าก็ไปได้ยา จริงๆแล้วให้สามีซื้อยาอาเวโดน ยาแก้ไข้นะ แต่เขาดันซื้อแบบที่ว่าต้องเอาไปละลายในน้ำ หรือถ้าเราไม่มีน้ำก็ละลายในปากได้ก็คือเอาวางไว้บนลิ้นแล้วก็ให้มันแตกไปเอาเองแล้วเราก็ค่อยกลืนมันนะนะ แล้วก็ยาแก้ปวดเหมือนกัน อีเพรียน จริงๆแล้วอ่ะตัวยาจะคล้ายกันเลยนะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราปวดหัวแบบไหน ถ้าเกิดว่าปวดหัวมีไข้กินอาเวโดนจ้ะ แต่ถ้าเกิดปวดหัวแบบว่ามันจะเป็นตึงๆอ่ะ อีเพรียนสำหรับน้านะจะช่วยได้ดีมากกว่า คือ อยู่ที่ว่าปวดหัวแบบไหน แล้วก็ช่วงนี้พอดีว่าน้าไม่สบายแพ้อะไรไม่รู้ตัวขึ้นผื่นเยอะมากๆ คือผื่นเนี่ยเต็มหลังแสบคัน ก็เลยไปได้ยามานะ เออ แต่ก่อนที่จะไปได้ยากินมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าหาหมอที่นี่เนี่ย หายากมาก ถึงแม้ว่านางเองจะทำงานโรงพยาบาลก็ต้องไปจองเวลาต้องไปอะไรเหมือนอย่างชาวบ้านธรรมดาเขาเนี่ยจ้ะไม่ได้ว่าจะมีสิทธิ์ ไปมากกว่าใครเลยนะ เออ แล้วน้าก็ไม่ได้หาหมอที่โรงพยาบาลที่น้าทำหรอกน้าก็ไปมันจะมีมันชื่อ City Akuten โดยที่ว่า เราไป drop in ก็ได้โดยที่เราไม่ book เวลา แล้ววันนั้นเลิกงานแล้วน้าก็ไป ไปที่ City Akuten นี่แหละ จริงๆแล้ววันนั้นน่ะผื่นน่ะมันขึ้นน้อย แต่น้ากังวลเพราะน้าทำงานเกี่ยวกับผู้ป่วยใช่ไหมกลัวว่า ถ้าเกิดว่าเราเป็นผื่นอะไรที่ว่ามัน อาจจะเป็นหัดหัดเยอรมันหรืออะไรก็แล้ว แต่เราอาจจะไปติดต่อเขาแล้วเด็กที่คลอดออกมาใหม่เขายังไม่มีภูมิต้านทานเยอะขนาดนั้น น้าก็เลยได้ไปหาหมอ พอไปหาหมอก็เสียไปก็หลายตังค์อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่นี่เป็นพวกนักท่องเที่ยวจะเสียมากกว่านี้นะ อย่างน้าเนี่ยน้าเสียไปสี่ร้อยเพราะว่าไปหาหมอแบบฉุกเฉินแบบนั้นเสียสี่ร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราไปจอง book เวลาหมอประจำบ้านของเราเนี่ยก็แค่สองร้อย พอไป เขาบอกเขาไม่ดูให้ เพราะว่ามันเป็นผื่นที่เล็กมากๆ มันจะเป็นผื่นเหมือนผื่นยุงกัดนะจ๊ะ แล้วก็โอเค ไม่ดูให้ก็ไม่ดูให้ เขาบอกว่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นแหละเดี๋ยวมันก็หายไปเอง พอกลับมาบ้าน รุ่งอีกวันถัดไปไข้ขึ้น ไปวันหนึ่งแล้วก็ไข้ก็ลดลงน้าก็เลยกลับไปทำงานอีก ผื่นมันก็ลดลงด้วย เลยกลับไปทำงานอีก พอกลับไปทำงานอีกเลิกงานออกกะตอนเช้า ก็มานอนกลางวันเหมือนเดิมนี่แหละ พอตอนช่วงบ่ายวันเสาร์ ประมาณหกโมงเย็นแหละเพราะน้าจะตื่นหกโมงเย็นใช่ไหมล่ะ ตื่นขึ้นมาก็ยังว่า อืม เหมือนมี อะไรอยู่ที่ขาทีแรกนึกว่าเพราะว่า เกาที่ขาไง ก็นึกว่าเป็นเซลลูไลท์เพราะว่าอายุเยอะขนาดนี้แล้วเซลลูไลท์มันก็มีเป็นปกติใช่ไหม ก็เลยว่าอะทำไมเซลลูไลท์มันเยอะขนาดนี้วะวันนี้ พอดึงผ้าม่านออก แต่ว่าเพราะว่าน้าปิดม่านม่านมืดไง ก็ไม่ได้เห็นว่าตัวเองมีสภาพแบบไหน ก็เลยพอดึงผ้าม่านออก เห็นแล้วตกใจน้ำตาร่วงเลยว่าตายแล้วเป็นอะไรเนี่ยแบบ เป็นผื่นที่ขาที่แขนที่ เอ่อที่หลัง ก็เป็นค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าครั้งแรกที่ ที่เป็นเหมือนตอนยุงกัด แล้วพอหลังจากนั้นเป็นชั่วโมงหนึ่งถัดไปก็เห่อขึ้นมาอีก เห่อขึ้นมาอีกจนเต็มแผ่นหลังเลย แล้วก็ช่วงขาน่องขาด้านบน เอ้ยน่องน่องขาด้านบนนั่นแหละ ทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านะ แล้วก็ช่วงแขน ก็นี่ก็ยัง มีอยู่บ้างแต่ไม่เยอะเพราะตอนนี้นะได้ยาแล้วนะ ก็เลยเมื่อวันอาทิตย์นี้น้าไปหาหมอ เขาบอกว่าเป็นแพ้แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุน่ะคือแพ้อะไร เพราะว่าพอเขาเห็นผื่นแค่นั้นแล้วเขาบอกโอ้ย แบบมันขึ้นเยอะมากอะ่ะ เออน้าคงไม่เอารูปลงให้ดูคือน้าถ่ายรูปเอาไว้ตลอดแล้วก็ทุกวันนี้น้ากินอะไรเข้าไปเนี่ยน้าเขียนจดเอาไว้เลยนะว่า กินอะไรไปตอนกี่โมงถ้าเกิดว่ามันเห่อขึ้นมาอีกเราจะได้รู้ว่าเราแพ้อะไร คือเราต้องดูแลตัวเองเองด้วยว่าอะไรที่เราเอาเข้าไปในร่างกายของเรานะ น้าก็ไปได้ยาทามาแต่น้าไม่ได้ทาเลยเพราะว่ายากินอ่ะมันช่วยช่วยลดอาการคันได้บ้างแล้วก็คือเป็นยาพวกแก้แพ้ต่างๆเนี่ยจ้ะ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันก็ไปละลายน้ำนะ น้าก็ไปได้ยามากินสามอย่างแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไข้ ก็จะได้กินยาแก้ยาลดไข้ด้วยเพราะว่า มีบางช่วงที่แบบน้าไข้ขึ้น เออนั่นแหละว่าแล้วก็คันอืมแต่ยาพวกนี้กินมากก็ไม่ดีนะเป็นพวกโคอร์ติโซนไม่รู้ว่าใครจะรู้หรือเปล่าเหมือนอย่างว่าถ้าเกิดว่าเขาให้ เอ่อให้มาแล้วว่าเราจะกินยา วันแรกสามวันแรกเนี่ยนะกินวันละสิบสองเม็ด พอ ถัดจากสามวันก็กินวันละ สิบเม็ดไป สองสาม วันแล้วก็ลดเหลือแปดเม็ด สองสาม วันหกเม็ด สองสาม วันคือค่อยๆลด เอ่อ ลดจำนวนยาลงไปไม่ใช่ว่าเราจะไปหักดิบกินสิบสองเม็ดแล้วตัดพ่าง อย่างนั้นไม่ได้นะหมอบอกอะไรมาก็ว่าไปตามนั้นเลยจ้ะเพราะว่ายาพวกนี้มันแรง ร่างกายเราจะรับไม่ไหวถ้าเกิดว่าเรา ตัดไปเลย ใครก็แล้วแต่ที่ป่วยหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย ถ้าหมอเขาสั่งยาอะไรให้มากินไปตามที่เขาบอกนั่นเลยจ้ะ ทุกตัวยามันมีเหตุและผลของมัน ก็ เอ่อ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจ้ะเพราะว่าหมดแล้วจริงๆ เอ่อยังไงก็ไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า